สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของช.เชษฐ์ชัยที่เข้าไปเต็มๆกลับมาผงาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องหนุ่มน้อยวัย 30 ปี กลับมาอีกแล้วผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นของช.เชษฐ์ชัยมารอติดตามชมไปพร้อมๆกัน เพราะว่า ของช.เชษฐ์ชัยเข้าไปที่ 77 เนาะ ของมาดามกับเขา77พ่อแม่พี่น้อง แต่ของช.เชษฐ์ชัยเคยแตก 3 ตัวไปแล้วเนาะกราบขอบบุญขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้เป็นมื้อวันที่15เด้อค่ะเด้อลงให้ก่อน 2 วันเอาไปไว้ฝันก่อนเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของช.เชษฐ์ชัย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดโศกไผหมานน้ำเพิ่นบ่ มีใครโศกใครหมานไหมคะ กลับมาอีกแล้วนะช.เชษฐ์ชัย กลับมาผงาดอีกแล้ว เข้าไปตัวเบิ้ลพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด มีผู้ใดมองผู้ใดเห็นบ่น้อตัวเบิ้ล เพราะว่ามาดามว่าแล้วเมื่อวานนี่จำได้ไหมคะ มาดามลงสรุป7เซียนดังเนาะ มาดามบอกว่าอย่าลืมตัวเบิ้ลด้วยวันศุกร์อาจจะเบิ้ลว่าซั่นมาเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลลาวออก 177 บน ล่างออก 11 เบิ้ลทั้งบนทั้งล่าง เป็นจังใด เป็นจังใด มีไผใดไผตามบ่ มีใครได้ใครตามไหม มีใครมองเบิ้ลไหมคะ เบิ้ลนี่แฮงบ่ได้เสียหลายได้นี่พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ได้กับได้เด้นี่ ไม่ต้องกลับ ไปเท่าใดได้เท่านั้น ไป3รอบก็ได้3รอบ ไป4รอบก็ได้4รอบ ถือว่าสุดยอดสุดปังของช.เชษฐ์ชัย กลับมาผงาดอีกแล้ว ของเพิ่นถือว่าเดินดีเด้ เดือนนี้ยังบ่ทันเดือน ตัววิ่งตัวหลุดก็ยังบ่ทันได้หลุด อันนี้ก็จับคู่เข้าไป11เด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่11เด้อของเพิ่น ตัวเบิ้ลมาดีเด้อค่ะ ของช.เชษฐ์ชัย ตัวเบิ้ลมาดีมากบ่ว่าแต่อันช.เชษฐ์ชัยแต่ว่า7เซียนดังจะมีติดเบิ้ลสู่คนเด้พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามาเบิ้ลรับรองว่าไม่พลาดแน่นอน ถ้ามาเบิ้ลบ่พลาดแน่นอน7เซียนดังจะมีติดเบิ้ลทุกคน เจ้าเสียวมาจังใดเจ้าติดมานี่ออก98เด้อนี่เพิ่นให้99นี่ เกือบคันเป็นเบิ้ลนี่ก็บ่พลาดพ่อแม่พี่น้องอ่ะจับตามองเจ็ดเซียนดังเข้าไป สองเซียนดารามาดาม มีผู้ใดตามดารามาดามบ่ ดารามาดามก็เป็นไทยแล้วได้บ่โอ้เป็นลาวแล้วได้บัดนี้ <laughs> ดารามาดามเป็นลาวแล้วได้พ่อแม่พี่น้อง มี FC คอมเมนต์อยู่นะบอกว่าจะตามของมาดามพะนามาเป็นตาฮักแท้ ได้หลายบ่ได้หมานบ่หมานบ่บ่ได้กลับเด้นี่ บ่ได้ลงทุนหลายพร้อม เป็นจังใดเป็นจังใดดีใจนำดีใจนำผู้ใดได้ดีใจนำ เอาเริ่มมาแล้วเด้ของมาดามบาทนี่ รอติดตามเด้คลิปต่อไป เดี๋ยวจะลงให้เดี๋ยวจะลงให้ เพราะว่าเข้าไปแล้วเต็มๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับของมาดามเป็นจังใดหมานบ่หมานบ่ หมานบ่เอาบัดนี้เฮามาเบิ่งว่าของไผแน่ที่เขาเนาะ อันแรกเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้อง ไปตั้งแต่หลักสิบเนาะ หลักสิบ หนึ่ง มาค่ะ แต่หลักหน่วยตายเอ็ดเลด ตายเอ็ดเลดพ่อแม่พี่น้องบัดงวดก่อนนะมาดามลงเบิ่งว่าซั่นเนาะเจ็ดเนาะมึงเนี่ยเจ็ดแม่งวดก่อนแม่ กะบ่มา หลักหน่วยแม่นๆหลุดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาอีกอยู่บ่หลุด3งวดแล้วเด้นี่ สัญญากันว่าสิบ่ให้เด้ คันอยากได้คอมเมนต์มาแต่ว่ายังมี FC มาทางไลน์อยู่บอกว่ามาดามขอเลขเด่นประจำวันแน่ว่าซั่น งวดนี้คงสิบ่พลาดพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ต้องมาแท้ๆเนาะ ต้องมาแท้ๆแน่นอน อ้าวเจ็ดเซียนดัง บ่ตายเรียบเด้องวดนี้เข้าไปสองดารา ดาราอัน บ่าวน้อยวัย30หล่อเหลาเอาการเข้าไปอีกแล้วหนุ่มน้อยวัยทำงาน ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็ดารามาดามคนสวย คนสวยนอกซอยมายืนโบกมือวอยๆเดี๋ยวจะได้ลงให้เนาะแล้วก็สรุป12เซียนพ่อแม่พี่น้อง ของอ.สุพรรณ ไปคือกันอ.สุพรรณเข้าที่77ของอ.สุพรรณถือว่าเดินเนาะ ดีใจกับคนที่ได้มีผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นบ่สองงวดติดแล้วเด้ค่ะ สองงวดติดนะอ.สุพรรณ เพิ่นให้มาแล้ว รอติดตามชมถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับของอ.สุพรรณ ให้มาแล้ว เป็นจังใดหมานน้ำเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้องจับตามองของอ.สุพรรณ เพราะว่ามีอ.สุพรรณ คนเดียวเนาะที่ให้เบิ้ลเนาะ ใน12เซียนดังเลขเข้าไป 77 ของหลวงพี่แขกเข้าไปแต่ตัวรูด1จับคู่ให้น้อยมากเสียดายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเพราะว่าเพิ่นบ่เคยให้เบิ้ลมากก็เลยบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะของหลวงพี่แขก อัน FC แห่งว่าอยู่มาดามเจ้าก็ได้เนาะติเอิ้นหลวงพี่ทั้งหลวงพ่อมักมองนี่ละติ <laughs> หลงหน้าหลงหลังติของเซียนชนะค่ะของเซียนชนะ เข้าที่เลขเด่นเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นเน้นเลขเด่นเพิ่นมี6มี1มี2เข้าไปที่1นะคะเลขเด่นของเซียนชนะเนาะแต่ว่าเพิ่นบัดเอาแต่6 6 2 2 1 1เพิ่นบ่เอามาเนาะ อันที่จริงเพิ่นเคยมา3ตัวเด้เนาะ เบิ่นเนาะนั่นเด้ ของเพิ่นเคยเบิ่น3 3 7 7 8 8เนาะเพราะว่าเลขเด่นเพิ่นเอามาเบิ่นหมดแต่งวดนี้พลาดไปได้ยังไงเนี่ย ของเซียนชนะเนาะ ของเซียนชนะ เพิ่นบ่เอาเบิ่นมา1 1ก็สั่นเข้าเป๊ะเลย ของปู่โคราชยังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องปู่โคราช งวดที่ผ่านมาเข้า24โอ้เข้า42ตรงๆตัวเน้นตัวจองวดนี้ยังบ่หลุดเด้อค่ะ1ยังมาให้เห็นเด้อนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อนี่ตัววิ่งตัวรูดของปู่นี่ แต่ว่าปู่บ่ได้เน้น1งวดนี้เนาะของปู่เอามีเท่านี้แหม่พ่อแม่พี่น้องนอกก็นั่นตายเรียบหมด บ่เข้าแม้กระทั่งตัวรูด สิเฮ็ดจังใดบาทนี่เฮาตามคือเก่าแหล้วเนาะอุ้ยดาราคือเว้าเสียงดังแท้เจ้าติ บ่เสียงดังจังใดเข้าคักเนาะ77พะนะมาสร้างกาไปเถอะล่ะดารามาดามมีผู้ใดอยากตามของมาดามบ่ เอาเฮามาเบิ่งของช.เชษฐ์ชัยเลยบาทนี่บ่เป็นการเสียเวลา เอาไว้เป็นแนวทางให้ต่องวดไปเลยยังเหลืออีก2วันพ่อแม่พี่น้อง วันนี้และพรุ่งนี้มะรืนนี้ถึงจะออกเนาะ สำหรับคนที่ฝันแม่นเพิ่นว่าเอาไปไว้ฝันนะซั่น ผมละฝันได้จังซั่นจังซี่เพิ่นว่าอุ้ยดีใจนำเอ้าเพื่อมันเข้ากัน เตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเลยไม่เป็นการเสียเวลา แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณามีตัวใดตรงใจบ่ ชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วอย่าลืม เบิ่งเบิ่นนำเด้อติดไว้ติดไว้ได้ทุนคืนย้อนอยู่เด้นี่เนาะอ่ะช.เชษฐ์ชัยให้มา ลาวพัฒนาในงวดวันที่17วันจันทร์ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่15วันเสาร์ ลงให้ก่อน2วัน รูดบนล่าง ลาวพัฒนา 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง ให้แค่ 4 หางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บวกตัวเบิ้ลก็บ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าเอาใจ FC แฟนคลับสุดๆ 2 ตัว 4 หางจะมี 40 เอ้ย 04 04 ขอโทษขออภัย 04 05 24 25 เบิ้ลจะเป็น 00 22 3 ตัว 3 หาง 024 025 เน้นไปที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 24 25 0 3 ตัวเน้น 2 หาง 024 025 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวเด้อนี่ 7 เม็ดเดียว เพิ่นเน้น 7 เม็ดเดียว เข้าไป 77 งวดนี้เน้น 2 เม็ดเดียว เป็นจังใดคือบ่ คือบ่ เพิ่นเน้น 2 เม็ดเดียว ตัวนี้ก็ 2 คือกันอย่าลืมเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของช.เชษฐ์ชัยกราบขอบบุญขอบคุณช.เชษฐ์ชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปสปป.ลาวกับช.เชษฐ์ชัยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ